สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูข้าวผัดง่ายๆนั่นคือผัดแหนมนะครับเอาไว้สำหรับทำทานแก้หิวกันเนาะ ส่วนผสมง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ส่วนผสมนะครับข้าวหอมมะลิหุงสุกนะครับ2ถ้วย กระเทียมสับพริกไทยป่นนะครับ ไข่ อันนี้น้ำมันสำหรับผัดนะครับซีอิ๊วขาว เนยเค็ม เกลือป่นต้นหอมซอยนะครับผักชีซอย น้ำตาลสำหรับปรุงรสแล้วก็แหนมครับพระเอกเลย วันนี้โจ๊กจะทำเป็น2แบบนั่นก็คือยีให้มันแตกแบบนึงแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนึงเอาไว้สำหรับกัดเต็มๆคำนะครับ โอเคมีเพียงเท่านี้ส่วนที่เหลือก็เป็นผักแกล้มทั่วๆไปนะครับแล้วก็พริกน้ำปลา เดี๋ยวเราเริ่มทำเลยดีกว่า เริ่มจากน้ำมันสำหรับผัดนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนยนิดนึงเล็กน้อยพอนะครับ แค่พอหอม แล้วก็ กระเทียมสับ ไข่นะครับผม ตรงนี้เราต้องลงไปยี ให้ไข่แตกๆนะครับ ตามด้วยข้าวหอมมะลิหุงสุกนะครับอุ้ยไม่ไหล พอดีเป็นข้าวหอมมะลิที่หุงค่อนข้างนิ่มนะครับฉะนั้นเราก็ต้องกดให้ก้อนข้าวมันแตกนิดนึงนะครับเดี๋ยวพอโดนความร้อนมันจะแตกออกมา ผัดนะครับแบบนี้ จนกว่าข้าวจะสุกประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เพราะว่าข้าวโจ๊กแช่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนแล้วก็เช้าก็ออกมาพักให้มันหายเย็นนะครับเดี๋ยวมันเป็นเหงื่อ นี่ครับ ผัดจนข้าวเราอูก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะเริ่มปรุงรสนะครับด้วยซีอิ๊วขาว เกลือป่นนะครับ ก็น้ำตาลทราย โอเคคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ตามด้วย แหนม อุ้ย ขอโทษครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับที่เราหั่นเอาไว้ โจ๊กใช้กระทะเหล็กแล้วก็ไฟค่อนข้างแรงฉะนั้นมันจะมีกลิ่นของกระทะไหม้ติดข้าวนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการผัดข้าวมันจะหอมมากๆ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ โรยด้วยต้นหอม ซอย นี่นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตักใส่จานจัดจานแล้วเดี๋ยวเรามองชิมกันครับ นี่นะครับ ข้าวผัดแหนมหอมๆ ถ้าผัดโดยกระทะเหล็กนะครับมันจะมีกลิ่นไหม้กระทะเวลาข้าวโดนนะครับนิดนึงจะหอมมากๆ เสร็จแล้วนะครับก็ผักแกล้มนะครับ นั่นก็คือเราแตงกวาทั้งหลาย ต้นหอมครับ โรยผักชีข้างบนนิดนึง ความน่ากินนะครับ แล้วก็เป็นมะนาวนะครับสักซีกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบกลิ่นมะนาวเวลาบีบนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยพริกน้ำปลาเป็นอันเสร็จสรรพสมบูรณ์แบบครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับผม พร้อมชิมแล้วนะครับนี่เลย อุ่นๆเลย แหนมเยอะมากคือหมดทั้งแท่งเลยนะครับที่โจ๊กใส่ไปเพราะว่า เวลาเราทำอะไรทานเองเนี่ย เราเหมือนอั้นๆเนาะ ที่เราเคยไปทานตามร้านตามสั่งร้านทั่วไปเขาจะใส่มาให้เรานิดๆนึง ทำเองจัดเต็มที่เลยครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองทำทานดูได้นะครับเดี๋ยวโจ๊กเขียนส่วนผสมให้ที่ใต้คลิป มีไม่เยอะเลยวิธีการทำนะครับวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับผมวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย